ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เริ่มก่อตั้งตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีพระราชดำริแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมีสาระสำคัญดังนี้ ให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมจัดทำโครงการพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตที่ดินชายฝั่งทะเลจังหวัดจันทบุรี พร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินที่ราษฎรจังหวัดจันทบุรีร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลในโอกาสดังกล่าวเป็นทุนริเริ่มดำเนินการ จังหวัดจันทบุรีได้ร่วมหารือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และพิจารณาความเหมาะสมจึงกำหนดพื้นที่ตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นพื้นที่จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศูนย์ศึกษาดังกล่าวเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการศึกษาสาธิต และการพัฒนาในเขตที่ดินชายทะเล โดยวิธีการผสมผสานความรู้อันหลากหลายของแต่ละหน่วยงานเพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสมและยั่งยืนตลอดไป และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ในโอกาสที่ประธานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำผู้เข้าร่วมสัมมนาและบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าเฝ้า เพื่อรับพระราชทานพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการดำเนินงานในช่วงต่อไปณศาลาดุสิดาลัย สาระโดยสรุป คุ้งกระเบนเป็นการศึกษาที่เกี่ยวกับชายทะเลต้นไม้ต่างๆ ชายทะเลและปลา การประมง
สำหรับจุดเริ่มต้นของการกำเนิดศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ สืบเนื่องจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะได้เสด็จ เยี่ยมเยียนราษฎรนะทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ พระองค์ท่านพบว่า ราษฎรนี้ประสบปัญหาต่างๆมากมายนะโดยเฉพาะปัญหาพื้นฐานของของราษฎรนะครับ อาทิเช่นเรื่องเรื่อง ที่ทำกินนะครับราษฎรขาดที่ทำกิน เรื่องน้ำนะครับ เวลาหน้าฝนน้ำท่วมเวลาหน้าหน้าแล้งน้ำน้ำแห้งนะครับ แล้วเรื่องทรัพยากรที่มีการเสื่อมเสื่อมทำลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินนะดินเค็มดินเปรี้ยวหรือป่าไม้ที่โดนทำลายนะ ป่าชายเลนก็เช่นกันนะครับ และอีกประการหนึ่งเรื่อง พื้นฐานของความรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพนะครับ โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรรม ชาวบ้านไม่มีความรู้พื้นฐานนะครับ พระองค์ท่านอยากจะให้ มีศูนย์ใดศูนย์หนึ่งขึ้นมานะเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาของพื้นที่เหล่านั้นนะครับ โดยได้ศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาค้นคว้าทดลองเพื่อแก้ไขปัญหา ในภาคพื้นที่ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ ให้เป็นตัวอย่างของความสำเร็จนะครับ ที่นำมาสาธิตให้ชาวบ้านสามารถเข้ามาดูเอามาเป็นแบบอย่างนะครับ แล้วก็ให้เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากที่พระองค์ท่านได้มีพระดำริ ในเรื่องดังกล่าวขึ้นนะครับ จึงได้กำเนิดศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นมาหกแห่งนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาคนะครับ เพราะว่าแต่ละภูมิภาคจะมีความแตกต่างกันไปนะ ปัญหาของภูมิสังคมก็แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้น การจัดตั้งศูนย์แต่ละภูมิภาคเป็นตัวแทนขึ้นมานะ จึงจึงกำเนิดขึ้นนะ ในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเองนะครับ กำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาจังหวัดจันทบุรีนะเพื่อเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในวันนั้นพระองค์ท่านมีพระราชดำริกับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะให้จัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อจัดทำโครงการพัฒนาอาชีพ ประมงเกษตรนะครับ ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะครับ จึงกำเนิดศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนขึ้นมานะครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศ ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอท่าใหม่ ตำบลคลองขุด คือ หมู่บ้านเนินประดู่ หมู่บ้านหมูดุด หมู่บ้านเจ้าหลาว หมู่บ้านคุ้งกระเบน หมู่บ้านคลองขุดบน หมู่บ้านคลองขุด และหมู่บ้านหนองหง และกิ่งอำเภอนายายอาม ตำบลสนามชัย คือ หมู่บ้านหนองโพรง หมู่บ้านคลองบอน หมู่บ้านปากตะโปน หมู่บ้านสนามชัย หมู่บ้านสองพี่น้อง หมู่บ้านนาซา หมู่บ้านอัมพวา และหมู่บ้านท่าแคลง รวมพื้นที่ดำเนินการและพื้นที่ขยายผลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน มีจำนวน สามสิบสาม หมู่บ้าน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ไร่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ศูนย์กลางได้แก่บริเวณอ่าวคุ้งกระเบนและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่หมื่น ไร่ การดำเนินกิจกรรมจะเป็นการผสมผสานระหว่างป่าไม้และประมง สอง พื้นที่รอบนอก ได้แก่พื้นที่ตำบลคลองขุด ตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ และตำบลสนามชัย ตำบลกระแจะ อำเภอนายายอาม ซึ่งเป็นทั้งเขตเกษตรกรรมและเขตหมู่บ้านประมงตลอดแนวชายฝั่ง มีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า ไร่ การดำเนินกิจกรรมมุ่งเน้นการส่งเสริมการเกษตรแบบบูรณาการ สาม พื้นที่ขยายผล ได้แก่ พื้นที่ตำบลรำพัน ตำบลขโมง ตำบลเสม็ดโพสี อำเภอท่าใหม่ และพื้นที่ใกล้เคียงศูนย์ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ เป็นการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่ประสบความสำเร็จในศูนย์ สู่พื้นที่โดยรอบ
ในการเข้ามาพัฒนาและพื้นที่แห่งนี้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะกรมประมงเป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาเพื่อจัดตั้ง หน่วยงานผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นมานะเพื่อเพื่อในการแจกจ่ายให้ชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้มีการทดลองเลี้ยงนะครับแล้วต่อมาก็มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมนะครับประมาณสามสิบกว่าหน่วยงานเจ็ดกระทรวงหลักนะครับก็มาบูรณาการกันนะครับโดยโดย น้อมนำแนวพระดำริของพระองค์ท่านมามาดำเนินการนะตั้งแต่ยอดเขาสู่ทะเลนะครับโดยโดยการ ฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งรวมทั้งการพัฒนาอาชีพนะฮะให้ให้มีความยั่งยืนนะครับโดยจากยอดเขาสู่ทะเลนะโดยยึดถือภูมิสังคมนะฮะอ้างอิงหลักวิชาการผสมผสานกับ ภูมิปัญญาพื้นบ้านนะฮะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เข้าไปส่งเสริมจะต้องให้ ชาวบ้านสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองนะครับ
แนวทางการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ครอบคลุมการฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรม การสร้างโอกาสช่วยเหลือประชาชน และการเป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมาะสม โดยมีแผนงานสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง แผนศึกษาและพัฒนาการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนาการประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งอย่างยั่งยืน เพื่อเพิ่มผลผลิตของประเทศ ควบคู่กับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน สอง แผนศึกษาและพัฒนาการเกษตร พัฒนาศักยภาพการบริหารการจัดการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต และวิธีการผลิต ในการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าเกษตรให้สมดุลระหว่างการผลิตกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการบริหารอย่างบูรณาการ เป็นระบบครบวงจรเพื่อสร้างฐานการผลิตให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้โดยยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สาม แผนศึกษาและพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศึกษาและพัฒนาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนร่วม สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ฟื้นฟู ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการสร้างเครือข่ายการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมทุกระดับ เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน สี่ แผนศึกษาและพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิต ศึกษาและพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรธุรกิจชุมชนระดับรากหญ้า ให้อยู่บนทางสายกลาง เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจภายนอกอย่างรู้เท่าทัน สนับสนุนการผลักดันให้เกิดการเพิ่มผลผลิตอย่างเป็นกระบวนการ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผสมผสานภูมิปัญญาไทยกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เชื่อมโยงทุกระบบ และสร้างจิตสำนึกในการพึ่งพาตนเอง เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง เข้มแข็ง และยั่งยืน ห้า แผนงานบริการและถ่ายทอดเทคโนโลยี พัฒนาศักยภาพการถ่ายทอดเทคโนโลยี กระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ จัดทำเครือข่ายประสานข้อมูล สารสนเทศของศูนย์ศึกษาทุกกิจกรรม เพื่อกระจายองค์ความรู้ และข่าวสารสู่เกษตรกรอย่างกว้างขวาง ประสานแผนงานถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างบูรณาการ โดยยึดพื้นที่ภารกิจ และการมีส่วนร่วมทุกระดับ รวมทั้งการสร้างจิตสำนึกที่ดี รู้จักสามัคคี รู้หน้าที่ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม หก แผนงานท่องเที่ยวเชิงพัฒนาการ พัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยว พร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่สอดคล้องกับศักยภาพเชิงวัฒนธรรม วิถีชุมชน และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มขีดความสามารถของพื้นที่อย่างบูรณาการ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชุมชน การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเพื่อการกีฬา สุขภาพ รวมทั้งการปรับปรุงคุณภาพด้านการบริการ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ให้มีมาตรฐานปลอดภัยทุกระดับ เจ็ด แผนงานบริหารและการจัดการ ดำเนินการบริหารงาน จัดการ ประสานหน่วยงานต่างๆ และบริการอำนวยความสะดวกแก่หน่วยงาน เพื่อให้ดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ อีกทั้งร่วมประสานแผนศึกษาการพัฒนา และงบประมาณดำเนินการ ตลอดจนตามประเมินผลงานการดำเนินงาน พร้อมรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการดำเนินงานของศูนย์นะฮะ งานหลักๆใหญ่ๆคือหนึ่ง เป็นการน้อมนำแนวพระดำริต่างๆของพระองค์ท่านนะฮะมาดำเนินการเพื่อให้มันมีความครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะอันที่สองนะเป็นการ พัฒนาอาชีพของชาวบ้านนะครับในเรื่องของการเกษตรการปศุสัตว์ป่าไม้นะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งนะครับตั้งแต่ยอดเขาสู่ทะเลนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เมื่อมีการดำเนินการ อย่างต่อเนื่องสมบูรณ์นะเราก็จะ เชื่อมโยงเป็นการท่องเที่ยวเชิงพัฒนาหรือเชิงอนุรักษ์ขึ้นมานะครับภายในศูนย์จุดหลักๆนะครับจะมีตัว สำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์กลางนะครับของการบริหารจัดการ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการการดูงานการ ประสานงานต่างๆนะครับซึ่งในภายในตัวศูนย์นะครับจะเป็นเป็นเป็นหน่วยงานหลักนะที่ที่ที่ผู้ที่จะศึกษาดูงานเข้ามา มาอยู่ตรงจุดนี้ก่อนเพื่อได้รับทราบ แนวการดำเนินงานของพระองค์ท่านนะครับหลังจากนั้นก็จะมีหน่วยงานร่วมที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงนะฮะซึ่งจะมีทั้งงาน ประมงงานปศุสัตว์งานป่าไม้นะครับ รวมทั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะฮะนอกจากนั้น หน่วยงานที่อยู่นอกเขตก็อาจมีเป็นหน่วยงานเสริมนะไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์งานตรวจบัญชีหรือว่าสาธารณสุขหรือโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งอีกมากมายที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับเป็นหน่วยงานร่วมอยู่บริเวณข้างเคียงนะครับ
ปัจจุบันศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีทั้งในด้านการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม การให้โอกาสในการประกอบอาชีพแก่ประชาชน เป็นที่พึ่งให้ความช่วยเหลือต่างๆช่วยสร้างเศรษฐกิจชุมชนและการเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ได้รับความสนใจจากทั้งคนไทยและคนต่างชาติมากกว่า หกแสน คนต่อปี
สำหรับการดำเนินงานณปัจจุบันนะผมถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งนะครับตั้งแต่ยอดเขาสู่ทะเลนะเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะ ยอดยอดเขานะครับมีต้นไม้ที่ขึ้นเขียวชอุ่มนะครับ ป่าชายเลนได้โดนทำลายไปแล้วนะครับปัจจุบันเป็นป่าชายเลนที่ได้รับการฟื้นฟูมา จนเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในส่วนของการฟื้นฟูทรัพยากรนะฮะ สัตว์น้ำต่างๆปัจจุบันนะฮะ เพิ่มพูนขึ้นมานะฮะมากมายโดยเฉพาะพยูนที่หายไปประมาณสามสิบปีปัจจุบันได้กลับฟื้นคืนเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของทรัพยากร บางอย่างนะ สัตว์ทะเลที่ไม่มีอยู่ในพื้นที่นี้นะอย่างเช่นหอยหวานนะครับ ในอดีตไม่มีในพื้นที่นี้นะฮะหลังจากที่เรามีการเพาะเพาะเพาะฟักขึ้นมานะเราได้มีการปล่อยลงไปในบริเวณชายหาดแหลมเสด็จกับเจ้าหลาวนะครับ ปัจจุบันชาวบ้านสามารถจับขึ้นมาขายและจำหน่ายได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นผลสำเร็จของการ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเข้าไปนะฮะเพื่อเพิ่มพูนทรัพยากรนะครับ ในส่วนของอาชีพนะครับ ชาวบ้านนะขณะนี้สามารถที่มีอาชีพที่ ยั่งยืนนะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองนะไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชนะการเลี้ยงสัตว์หรือการประมงก็ตามนะโดยเฉพาะ การเลี้ยงกุ้งทะเลอย่างยั่งยืนนะโดยระบบชลประทานน้ำเค็มที่ศูนย์ได้ ดำเนินการอยู่ณขณะนี้นะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับผมถือว่าเป็นจุดหนึ่งของของ จุดที่น่าสนใจ ในจังหวัดจันทบุรีนะซึ่งมีชาวบ้านนักท่องเที่ยวเข้ามาดูงานอย่างมากมายนะอย่างที่ผ่านมาปีที่แล้วนะฮะมาดูงานถึงหกแสนกว่ารายนะในปีนี้ก็คิดว่าจำนวนน่าจะใกล้เคียงกัน สิ่งที่เขาเข้ามานะอันที่หนึ่งเขาเขาได้รับความรู้กลับไปนะครับได้มีการชื่นชมในพระบารมีของพระองค์ท่านที่ได้มีพระมหากรุณาธิคุณนะครับในการฟื้นฟู พื้นที่แห่งนี้นะครับรวมทั้งเขาได้มี ในเรื่องของ การการดูงานตามจุดต่างๆนะครับรวมทั้งความเพลิดเพลินกลับไปนะครับ
ความสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นผลมาจากแนวพระราชดำริและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยคนไทยทุกคน และช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชีวิตอย่างยั่งยืนตลอดไป
ความสำคัญของการพัฒนาป่าชายเลนนะ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ เราถือว่าการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรนะร่วมกันระหว่างประชาชนนะหรือร่วมกันระหว่างผู้ผู้ที่มาดูงานนะครับเพราะการฟื้นฟูป่าชายเลนนะ ถ้าไม่ไม่ได้มี องค์กรต่างๆที่ผมเอ่ยเอ่ยนามขึ้นนะมามีส่วนร่วมนะครับผมว่าคงจะทำทำงานคงจะยากนะครับเพราะกำลังศูนย์อย่างเดียวก็คงจะ ทำได้ไม่ไม่ไม่มากมายนะครับ ซึ่งเรามีหน่วยงานร่วมต่างๆ มีประชาชนร่วมต่างๆในพื้นที่นะทำให้การฟื้นฟูเราได้สำเร็จลุล่วงด้วยด้วยดีและเร็วนะครับเลขประการหนึ่งเป็นการ ทำให้ชาวบ้านนะฮะ รักหวงแหนในในสิ่งที่เขา ทำขึ้นนะครับ และเป็นประโยชน์ต่อเขาในในทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าป่าชายเลนเป็นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับ เป็นแหล่งในการ ฟอก น้ำให้ดีขึ้นจากการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งปัจจุบันในอ่าวคุ้งกระเบนนะจะมีสัตว์น้ำมากมายนะถ้าชาวบ้านไม่ขี้เกียจนะลงไปในอ่าวเพียงชั่วโมงเดียวสามารถที่จะมีอาหารกลับมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งพวกปลาพวกหอยนะครับ เป็นเป็นอ่าวที่สมบูรณ์นะฮะสำหรับป่าชายเลนนะอันที่หนึ่งนะ อย่างน้อยก็ป้องกันการพังทลายนะฮะอันที่สองเป็นการดูดซับแร่ธาตุต่างๆที่ที่ผ่านจากการเลี้ยงสัตว์น้ำมาแล้วนะครับทำให้น้ำมีคุณภาพดีนะฮะอันที่สาม ทำให้สัตว์น้ำต่างๆที่มีอยู่ในอ่าวนะฮะสามารถเลี้ยงเลี้ยงตัวอ่อนนะครับและเติบโตขึ้นมาเป็นอาหารของชาวบ้านนะครับ ในขณะนี้ป่าชายเลนนะเป็นเป็นแหล่งของการศึกษาของผู้ที่มาดูงานนะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการฟื้นฟูป่าทับกรที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณป่าชายเลนนะรวมทั้งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับความรู้สึกที่ผมมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมผมคิดว่า ผมหรือว่าชาวบ้านในละแวกแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะที่ได้เกิดมามาในในแผ่นดินนี้นะครับได้ ได้รับร่มโพธิสมภารจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะทุกวันนี้นะฮะ ชาวบ้านณที่ที่ที่นี้นะฮะ ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะนะครับเพราะว่าพื้นแผ่นดินแห่งนี้นะฮะ เจริญ รุ่งเรืองขึ้นได้นะฮะมีความสมบูรณ์นะเพราะเพราะ ก็เนื่องจากพระบารมีของพระองค์ท่านที่ได้มีพระดำริในการที่จะตั้งศูนย์แห่งนี้นะครับ ทำให้ชาวบ้านสามารถที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะ อยู่ได้ด้วยความพอเพียงนะ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวก็ตาม รีสอร์ทต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายก็ตามนะครับผมถือว่าเป็นอานิสงส์จากความสำเร็จของศูนย์แห่งนี้ที่เข้ามาพัฒนานะทำให้เกิดความยั่งยืนนะ ทำให้เกิด คน ต่างๆมากมายที่เข้ามามามาเที่ยวมาดูงานนะครับซึ่งใน ใน พระบารมีของพระองค์ท่านนะครับในในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในส่วนตัวของผมนะครับ ทุกคน จะรัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะว่าเป็นองค์พระประมุขของประเทศนะครับเราเห็นการดำเนินงานมาตลอดระยะเวลายาวนานนะครับพระองค์ทุ่มเทพระวรกายนะไม่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับ ในขณะที่เราเองนะครับเราทำงานต่างๆไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านนะเรายังรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับซึ่งการทำงานของพระองค์ท่านนะครับ การทรงงานต่างๆ เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะหรือว่าแนวพระราชดำริต่างๆนะครับของพระองค์ท่านที่ได้พระราชทานลงมานะเป็นแนวพระราชดำริที่ถ้าทุกคนนำไป ประพฤติปฏิบัตินะครับผมถือว่าจะเป็นมงคลของชีวิตจะทำให้ชีวิตตัวเอง อยู่ดีกินดีนะไม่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 เดือดร้อนนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมถือ เป็นแบบอย่างในการดำเนินงานเพื่อสนองพระราชดำริให้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะฮะสำหรับ ประชาชนทั่วไปนะครับในสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะในวาระที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะครับวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับ เราเราทุกคนนะครับผมอยากเชิญชวนนะช่วยกันทำความดีเพื่อถวายในหลวงนะครับเพราะปัจจุบันพระองค์ท่านก็มีพระชนมายุค่อนข้างจะมากแล้วนะครับแปดสิบสี่พรรษานะครับ พระองค์จะมีสุขได้นะนะด้วยที่พวกเราประชาชนทุกคน มีมีความสุขนะครับ การที่ทุกคนจะมีความสุขได้ก็ทุกคนจะต้องทำความดีนะครับ ถ้าถ้าทุกคนทำความดีเพื่อถวายในหลวงผมเชื่อว่าพระองค์ท่านคงมีความสุขนะครับ สุขภาพ อนามัยคงจะแข็งแรงมากกว่านี้นะครับ